ป้ายหู750คลอดวันนี้นะจ๊ะตี 3ได้ลูกชาย ได้ลูก เก่งจังเลย สุดหล่อได้ลูกชาย ร้องเป็นด้วย
อันผู้ใดมาดูแลมันกัน
ตี 3พวกนากามาเอาน้องมัน จ้า ยังไม่ตั้งชื่อให้เลยน้องอะไรดีเนาะ
เออ ยังให้เขาอันนี้ไหม ยังก็พวกกันอาหารเสริมยังก็ ใส่ใน อาหาร ครับจัง อันพวกกันหัวหันหมักกันเรียกก็คือยอด ข้อไก่ ยอด